กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพอย่างสูง ท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมสุทินแก้วพนาสมาชิก วุฒิสภาจังหวัดแพร่ ขออภิปราย เชื่อมโยงกับการปฏิรูปการศึกษานะครับ ในการกำหนด <coughs> ในการกำหนดแนวทางการปฏิรูปการศึกษานี่จำเป็นที่ จะต้องมีการวิเคราะห์นะครับและก็สังเคราะห์ข้อมูลอย่างอย่างรอบด้าน ซึ่งหลายท่านน่าจะพูดถึงการศึกษาไทยในหลากหลายรูปแบบแต่จริงๆแล้วถ้าเราดูจากข้อมูล เราก็จะเห็นว่าการศึกษาไทยไม่ได้แย่ แต่เราพัฒนา ไม่ไม่ทันเพื่อนเท่านั้นเองนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณ ทางสภาการศึกษานะครับที่ได้กรุณาให้การสนับสนุนด้านข้อมูลนะครับ ประเด็นแรกผมขอพูดถึงสภาวะการศึกษาไทยนะครับ ครับหลายท่านน่าน่าจะได้นำเสนอแล้วนะครับว่าผลการจัดอันดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยในปีหกเจ็ดเนี่ย สถาบันการ จัดการนานาชาติหรือ เอ็ม ดี เนี่ย ผมว่า ในภาพรวมนะครับ เราอยู่อันดับที่ยี่สิบห้าดีขึ้นห้าอันดับนะครับจากหกสิบเจ็ดเขตเศรษฐกิจแต่ว่าในด้านการศึกษาเนี่ย เราอยู่อันดับห้าสิบสี่เท่ากับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนของคุณภาพการศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผลการสอบโอเน็ตป หก ก็ดีนะครับรวมถึงผลการสอบพิซซ่านะครับ เรายังมีผลสัมฤทธิ์อยู่ในระดับที่ไม่สูงมากนักนะครับ สไลด์ต่อไปเลยครับ ในด้านความ เสมอภาคทางการศึกษา เราพบว่าในปีการศึกษาหกหกนะครับ ค่าเฉลี่ย ค่าปีการศึกษาเฉลี่ยของประชากรไทยในช่วงอายุ สิบห้าถึงสามสิบเก้า ปีสไลด์ต่อไปครับ เท่ากับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม ปีเทียบเท่าม.ปลาย นะครับแต่การเพิ่มขึ้นของโรงเรียนขนาดเล็กในสังกัดสปท.ที่มีอยู่ถึงร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งหก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยไม่นักเรียนที่เข้าเรียนในโรงเรียนขนาดเล็กมีความเสมอภาคในการเข้าถึงโอกาสแต่มีความเหลื่อมล้ำในเชิงคุณภาพการศึกษา การเข้าถึงการศึกษานะครับในการเรียนระดับการศึกษาภาคบังคับของประชากรวัยเรียนก็คือ หกถึงสิบสี่ ปีเนี่ย เราพบว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมีอัตราอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบจุดสาม นั่นก็หมายความว่าเรามีเด็กที่หลุด ออกนอกระบบการศึกษาในการศึกษาภาคบังคับนี่อยู่ถึง ร้อยละ เก้าจุดเจ็ดศูนย์ ซึ่งในเก้าปีเนี่ยนะครับเรามีเด็กหลุดออกไปประมาณกว่า สี่แสน คนนะครับ ในด้านประสิทธิภาพ การจัดการศึกษา เราพบว่าในปีงบประมาณ หกสิบเจ็ด เนี่ย ค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของประเทศไทยต่อ จี ดี พี สูงถึงร้อยละ สี่จุดแปด ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มต้นๆของโลกนะครับ แต่ว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นงบทางด้านบุคลากร ในส่วนอัตราส่วนของนักเรียนต่อครูในสังกัดสพท.เราพบว่า ในปี หกห้า เนี่ย นะครับนักเรียนต่อครูหนึ่งคนเนี่ย นะครับ ในเขตประถมเนี่ยเท่ากับ สิบหกจุดสาม คนนะครับแล้วก็ในเขตมัธยม เท่ากับ สิบแปด จุดศูนย์ คน แต่ในปี หกหก เนี่ยเราพบว่า ในเขตประถมเนี่ย อัตราครูต่อนักเรียนหนึ่งคนเนี่ยเท่ากับ ในเขตประถมเท่ากับ สิบเก้าจุดสี่ นะครับแล้วมัธยม ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าครูมีภาระในการที่จะดูแลเด็กนักเรียนมากขึ้นนะครับ ในการตอบสนองต่อต่อการเปลี่ยนแปลง ความต้องการแรงงานในปัจจุบันเน้นไปที่กำลังแรงงานในสายอาชีวศึกษาแต่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนม.ต้น เลือกเข้าเรียนในสายอาชีวะอยู่เพียงร้อยละ สามสิบสามจุดเก้า นะครับ ในขณะเดียวกันโครงสร้างหลักสูตรและการเรียนการสอน หลักสูตรยัง เน้นที่เนื้อหาทฤษฎีมากกว่าการปฏิบัติและขาดความยืดหยุ่น ในการที่จะพัฒนาทักษะที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน ศักยภาพของครูและบุคลากรทางการศึกษาการขาดการพัฒนาทักษะใหม่ๆให้ครูโดยเฉพาะ ทักษะทางด้านเทคโนโลยีการสอนที่สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การวิจัยและนวัตกรรมประเทศไทยยังขาดการวิจัยที่สามารถนำไปใช้ในการที่จะพัฒนาศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจ และเทคโนโลยี ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในส่วนของการแข่งขันระดับโลกเราพบว่าประเทศต่างๆกำลังพัฒนาแรงงานที่มีทักษะสูงที่รองรับเศรษฐกิจในยุคดิจิตอล เอ ไอ และไทยจำเป็นที่ต้องเร่งปรับตัวเพื่อให้ทันกับการแข่งขัน ในการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีการพัฒนา เอ ไอ Automation และ Big Data ส่งผลให้ตลาดแรงงาน จะต้องการทักษะที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับ แนวโน้มของประชากรโลกโดยเฉพาะยิ่งอัตราการเกิดลดลงและสังคม ผู้สูงวัยส่งผลต่อตลาดแรงงานและการพัฒนาประเทศ การเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจโลก และการพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่เช่น Green Economy และก็ Digital Economy กำลังทำให้การศึกษาจะต้องตอบสนองให้ทันต่อความต้องการ ความตกลงทางการค้าและเศรษฐกิจระหว่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อตกลงทางเศรษฐกิจอย่างเช่น อาร์ เซป หรือ และ ซี พี ที พี พี ทำให้ต้องเตรียมแรงงานที่มีความสามารถทางด้านภาษาต่างประเทศและทักษะเฉพาะทาง ข้อเสนอเพื่อการเปลี่ยนแปลงนะครับหนึ่งเราจำเป็นที่ต้องมีการปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอน ในปัจจุบันในส่วนของการศึกษาขั้นพื้นฐานมีการปรับ หลักสูตรอยู่สามลู่ด้วยกันนะครับลู่ที่หนึ่งก็คือหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานปีห้าหนึ่งเนี่ยมีการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ Active Learning และการวัดประเมินผลการเรียนรู้นะครับ ซึ่งก็ใช้กับโรงเรียนกว่า สามหมื่น โรงทั่วประเทศนะครับ สอง มีการพัฒนาหลักสูตรใหม่ก็เรียกหลักสูตรฐานสมรรถนะนะครับทดลองใช้ในพื้นที่ นวัต นวัตกรรมแปดจังหวัดจำนวนหนึ่งร้อย แปดสิบสี่โรงนะครับซึ่งเป็นการทดลองใน ชั้นประถมศึกษา ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลูกที่สามก็คือการนำเอา หลักสูตรหลักสูตรฐานสมรรถนะมาปรับปรุงให้ทันสมัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรมและก็ เอ ไอ นะครับ ซึ่งจะมีการทดลอง ใช้หลักสูตรใหม่เนี่ย ทั้งระดับปฐมวัยแล้วก็ป หนึ่ง ถึงป สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งก็จะมีการทดลองใช้ ในโรงเรียน นำร่องทั่วประเทศนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับในการปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องปรับทั้งในระดับแกนกลางรวมถึงในส่วนของในระดับสถานศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทั้งหน่วยการพัฒนาหน่วยการเรียนรวมถึงแผนจัดการเรียนรู้ เพราะนั้นหลักสูตรจำเป็นต้องปรับให้ยืดหยุ่นและทันสมัย เน้น STEM Education Critical Thinking นะครับ Digital Skill เอ ไอ รวมถึง Soft Skill ด้วยนะครับ การส่งเสริมการเรียนรู้ในแบบ Problem Based Learning หรือ พี บี แอล นะครับ Action Learning รวมถึง Project Based Learning นะครับ การสนับสนุนการศึกษาในตลอดชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Lifelong Learning นะครับ การเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมการปลูกฝังจิตสำนึกทางสังคมรวมถึงความรับผิดชอบ ต่อความเป็นพลเมืองดิจิทัลนะครับ ประเด็นที่สองการพัฒนาพัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ประเด็นแรกก็คือการปรับปรุงระบบการพัฒนาครูให้ทันสมัยเช่นการใช้เทคโนโลยีในการสอนการออกแบบการจัดการเรียนรู้นะครับแบบ Active Learning สองการปรับระบบ ครูให้เป็น Coaching and Mentoring ให้ครูทำหน้าที่เป็นโค้ชอย่างมีประสิทธิภาพนะครับสามสนับสนุน การใช้ เอ ไอ วี อาร์ เอ อาร์ และแพลตฟอร์มดิจิทัลในการสอน รวมถึงการใช้รูปแบบการสอนที่หลากหลายนะครับ สี่ การเพิ่มแรงจูงใจให้ครูพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่นการให้ทุนการศึกษาต่อ การ ดำเนินการในเรื่องของวิทยาฐานะระบบเงินเดือนการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูบ้านพักครูรวมถึงสวัสดิการที่เหมาะสม สาม ประเด็นเรื่องของการลดลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การติดตามเด็กหลุดออกนอกระบบทางการศึกษา โดยเฉพาะยิ่งโครงการที่กระทรวงศึกษาธิการได้มีการขับเคลื่อน Thailand Zero Dropout ซึ่งมีการติดตามเด็กที่หลุดออกนอกระบบกลับมากว่า สองแสน คน การพัฒนาระบบสวัสดิการเช่นอาหารกลางวัน อุปกรณ์การเรียนและทุนการศึกษาถึงแม้จะมีการจัดตั้งกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับแต่ก็จำเป็นที่ต้องมีการเพิ่มการดูแลเด็กในกลุ่มด้อยโอกาส ประเด็นที่สามการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษาหรือ EdTech เพื่อเพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ให้กับเด็กในพื้นที่ห่างไกลรวมถึงโรงเรียนขนาดเล็ก ปัจจุบันกระทรวงศึกษาธิการได้มีการขับเคลื่อน โครงการ Anywhere Anytime นะครับซึ่ง ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสอบพิซซ่ามีการจัดทำแบบฝึก ออนไลน์นะครับการจัดทำคู่มือครูในการจัดกิจกรรมรวมถึงการพัฒนาครูแกนนำหรือครูพี่เลี้ยงนะกว่า สามหมื่น คนนะครับ การส่งเสริมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ขั้นพื้นฐานทุกที่ทุกเวลา ที่จะสนับสนุน การจัดการเรียนการสอนผ่านระบบเทคโนโลยีดิจิตอลรวมถึงการจัดหาอุปกรณ์การเรียนที่เหมาะสมแก่เด็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งแท็บเล็ตให้กับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ประเด็นที่สี่การเชื่อมโยงการศึกษากับตลาดแรงงาน จำเป็นที่ต้องปรับระบบการศึกษาให้เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมเป้าหมาย S-Curve หรือ New S-Curve นะครับรวมถึงการสนับสนุน การเรียนไปพร้อมกับการฝึกงานในสถานประกอบการอย่างเช่น Work Based Learning นะรวมถึงการขยายผลการจัดการในวิทยาศึกษาระบบทวิภาคีซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้มีการขับเคลื่อนขยายผลไปยัง ยี่สิบเก้า จังหวัดนำร่องนะครับ พัฒนาความร่วมมือระหว่าง รัฐเอกชนและสถาบันการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ การพัฒนาระบบการวิจัยและนวัตกรรมส่งเสริมการทำวิจัยที่สอดคล้องกับอุตสาหกรรมและความต้องการของประเทศนะครับ และประเด็นสุดท้ายนะครับ การปฏิรูประบบการบริหารการศึกษา การใช้ Data Driven Policy ในการกำหนดนโยบายทางการศึกษารวมถึงการกระจายอำนาจการบริหารการศึกษาให้ท้องถิ่นเข้ามามีบทบาทมากขึ้น รวมถึงการจัดระบบการจัดสรรงบประมาณอุดหนุนสถานศึกษาให้เพียงพอและเหมาะสมกับขนาดของสถานศึกษาที่สำคัญครับการผลักดันให้ <coughs> ร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพศเข้าสู่สภาโดยเร็วครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ